คุณผู้ชมครับวันนี้อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม ไปตรวจความพร้อมสถานีสูบน้ำคลองบางซื่อ
ค่ะ
คือช่วงนี้ต้องดูเรื่องความพร้อมเรื่องการเตรียมพร้อมรับมือน้ำที่จะมาหน่อย
ค่ะ
ขณะเดียวกันปกติเวลาไปไหนก็จะไลฟ์ไปด้วยอยู่แล้ว
ใช่
ในเพจ Facebook ของผู้ว่าชัชชาติ ไปเจอกับพ่อค้าแม่ค้าไปเจอกับชาวบ้านแถวนั้นนะครับแถวชุมชนใกล้เคียงวัดแก้วฟ้าจุฬามณีแล้วก็ชุมชนทอผ้า แม่ค้าเขาบอกกับผู้ว่ากทมว่ายังไงบ้างลองไปฟังนะฮะ
มามาเออไปดูข่าวผ้าหน่อย สบายดีนะทุกคน ขายดีไหม ขายข้าราชการรัฐสภาเหรอ
ไม่ไม่ไม่ค่อยสบาย
อ้าวเหรอ
ของไม่ค่อยดี
ขายม็อบ ม็อบมาเหรอ
เศรษฐกิจก็มาเพิ่งมาเก็บไปเอง
อ้าวนี่เหรอ
ยังไม่มีบินเลย
อ่ะต่อหน้านะเอาต่อหน้าเลยนะ
นะฮะ ฟ้องนะฟ้องนะคุณผู้ชม
ไอ้นี่มันเขตวัดไม่เหรอมันโดนจะปรับด้วยเหรอ
อ่านี่นะฮะ
ดีครับ
ทีแรกเดินมานี่ทักทายมานะฮะ
ให้ตกน้ำอร่อยมากเลยจ้ะ น้ำมะนาวเหรอ เท่าไหร่จะจ่ายตังค์
เอาน้ำมะนาวนี่มาเจอแม่ค้า
อยู่ชุมชนไหนเนี่ย
สุดท้ายแม่ค้าพออาจารย์ชัชชาติถามขายของดีไหม แม่ค้าคนหนึ่งบอกขายไม่ค่อยดีเทศกิจเพิ่งมากับก็เพิ่งมาเก็บเอง
สบายดีนะทุกคน ขายดีไหม ขายข้าราชการรัฐสภาเหรอ
ค่ะ
แล้วไม่มีบิลให้ด้วยนี่ฮะ
ขายม็อบ
ผู้ว่ากทมก็เลยชี้นิ้วอะไรแล้วก็เดินไปนะฮะ อ่า คือตอนนั้นก็เหมือนต้องไปตรวจงานต่อนะฮะ
ฟ้องนะฟ้องนะคุณผู้ชม
อืม ทีนี้ค่ะ พอเดินไปเรื่อยๆค่ะ สักสิบนาทีได้ค่ะพี่อุ๋ยหลังจากเจอแม่ค้า
ครับ
แล้วเจอใครรู้ไหมคะ
ใครฮะ
เจอเทศกิจ
เทศกิจเลยเหรอ
เทศกิจเดินมาพอดี มาหาท่านผู้ว่า
อืม
ท่านผู้ว่าถามเลยเรียบร้อยดีไหม อยู่แถวไหน
ครับ
แม่ค้าบ่นเมื่อกี้ได้ยินไหม
อ่า
ไปเก็บอะไรเขา <laughs> เทศกิจบอกไม่มีไม่มี แล้วเดินเลี่ยงไปเลย
อ๋อไอ้ข้างในนี่จะโดนอะไรนะตรงเนี้ย มามาเออไปดู พี่เศรษฐกิจเป็นไงบ้างพี่กิจดูสิเดี๋ยว อยู่มากี่ปีแล้ว บ้านอยู่นี่เหรอเนี่ย เออเรียบร้อยดีไหม แม่ค้าก็บ่นเมื่อกี้ได้ยินมั้ง ไปเก็บอะไรครับวันนี้
เทศกิจตอบว่าไม่มีครับ
อ่านี่มาตรวจน้ำมาตรวจเรื่องน้ำใช่ไหม
ชาว ใช่ค่ะ
อ่า <laughs> เลยได้อะไรด้วยก็ไม่รู้นี่
ชาวเน็ตเลยแซวไงพี่อุ๋ย
ครับ
แม่ค้าก็บ่น
เทศกิจโดนแล้วหนึ่ง
อ๋อเหรอ
อะไรครับวันนี้
อาจจะเข้าใจกันผิดก็ได้หรือเปล่า
ค่ะคือทีมข่าวรายงานว่าคือแม่ค้าที่บอกว่าขายของไม่ค่อยดี
ใช่ไหม
ก็เป็นแม่ค้าที่ขายของในจุดผ่อนผันนะคะ
ครับ
ก็มีการเรียกเก็บเงินรายเดือน แล้วก็มีใบเสร็จถูกต้อง
อ๋อเขาเขาเรียกเก็บตรงจุดนั้นอยู่แล้ว
นี่ ใช่
เพียงแต่ว่าแม่ค้าวันนี้บอกผู้ว่ากทมแหมบินยังไม่มาเลย
ใช่
อ๋อเดี๋ยวบินก็ตามมา
ค่ะ เป็นอย่างนั้นละค่ะ